بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ เราอยากจะเป็นคนที่เข้าใจในเรื่องราวของศาสนา พี่น้องครับ ถ้าอยากจะเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา ใหม่ๆไม่ต้องเยอะหรอกครับ วันละสิบนาที อ่านกุรอานตั้งแต่ฟาติฮะห์เลย พออ่านแล้วดูความหมายเพราะทุกวันนี้กุรอานแปลไทยมีมากมายก่ายกอง พออ่านฟาติฮะห์เสร็จก็ดูความหมายแล้วก็พิจารณาแล้วก็ตรึกตรอง พี่น้อง พอเราเข้าใจ ซูเราะห์ฟาติฮะห์ เจ็ดอายะห์เนี่ย พี่น้องทั้งหลายครับชีวิตความเป็นอยู่จะสุขสบายหมดเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันจะหนักหนาสากันแค่ไหนก็ตาม เนี่ยเวลาเราเห็นกลุ่มชนกาฟิรีนเนี่ยข่าวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบดูมาก แล้วก็แต่พออายุมากๆเนี่ยไม่อยากดูแล้ว คนกาเฟรมันฆ่าแม่ฆ่าพ่อฆ่าพี่ฆ่าน้องฆ่าลูกฆ่าหลานกันเนี่ยมากมายก่ายกองพอเราดูคนเหล่านี้ฆ่ากันเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงผมถามพี่น้องเนี่ย พี่น้องมีความรู้สึกยังไงเมื่อเห็นคนกาเฟรีนเขาฆ่ากันแม้กระทั่งลูกพี่น้องครับ ต้องขอบคุณอัลลอฮ์ ต้องสุญูดสุนัตเนี่ยละหมาดสุนัตเนี่ยสุญูดยาวๆ ทำไมล่ะครับ ที่เราได้มาอยู่ในอิสลามของอัลลอฮ์ และมาเข้าใจในเรื่องของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ เมื่อเกิดวิกฤตเนี่ยมันจะหนักหนาสากันแค่ไหนก็ช่างแหงนหน้าขึ้นสู่ฟากฟ้าเพราะอัลลอฮ์อยู่บนบัลลังก์อยู่บนอาราช ไม่ต้องตีความนะถ้าตีความแล้วมันจะกลายเป็นคนบ้าไปอย่างรู้คุณลักษณะของอัลลอฮ์ ฉะนั้นเวลาเกิดปัญหาเกิดขึ้นจะยิ่งใหญ่จะหนักหนาสากันแค่ไหนก็ช่างปรับทุกข์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะคนกาฟิรีนเขาไม่มีที่ปรับทุกข์ พี่น้อง ที่ปรับทุกข์ของมุสลิมก็คือ อาลาบิซิกริลลาฮิตัตมอินนุลกุลูบ พึงรู้เถิดว่าการระลึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้จิตใจของเราสงบ พี่น้องว่าจริงไหม คิดถึงทรัพย์คิดถึงที่ดินคิดถึงอาหารอสังหาริมทรัพย์คิดถึงลูกที่มันเรียนกำลังจะจบปริญญาโทปริญญาเอก เรื่องเหล่านี้เราไม่ตายจากมันมันก็ตายจากเรา ถ้ามันไม่หมดเรากลับไปแล้วเงินทองเราหมดแล้ว อาลาบิซิกริลลาฮิตัตมอินนุลกุลูบ พึงรู้เถิดว่าการระลึกถึงอัลลอฮ์นั้นทำให้จิตใจของเราสงบ นี่เมื่ออัลลอฮ์พูดอัลลอฮ์ประกัน และวิธีการที่เราจะเป็นบุคคลที่ระลึกถึงอัลลอฮ์ได้นั้น ท่านจะทำยังไงครับ ตอบผมได้ไหม ท่านจะทำอย่างไร จะทำให้ท่านระลึกถึงอัลลอฮ์ในยามวิกฤตและในยามสุขเนี่ย ไม่ยากเลย แบ่งเวลาอ่านกุรอานโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟาติฮะห์เนี่ย อายุของพี่น้องบางคนเจ็ดสิบแล้ว บางคนห้าสิบบางคนหกสิบ ผมถามอย่าว่าผมตำหนินะไม่ได้ตำหนิหรอกครับ เข้าใจฟาติฮะห์ดีไหม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเนี่ยเข้าใจดีไหมถ้าพี่น้องเข้าใจดีนั่นคือสุดยอด ตรงไหนรู้ไหมครับพี่น้อง สุดยอดเลยในฟาติฮะห์เนี่ย อียากะนะอบุดุ วะอียากะนัสตะอีน เฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นฉันขอกราบไหว้ ขออิบาดะห์ขอทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอิบาดะห์เพราะอัลลอฮ์องเดียว วะอียากะนัสตะอีนและเฉพาะอัลลอฮ์เท่านั้นที่ฉันขอความช่วยเหลือเวลาเกิดวิกฤตในดุนยา คนมุสลิม นี่ไงพี่น้อง ปรับทุกข์กับอัลลอฮ์ สุญูดต่ออัลลอฮ์ขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ ท่านอิหม่ามอิบนุกอยยิมอัดยาวซี เมื่อสมัยเจ็ดร้อยปีเนี่ย ท่านอยู่ที่นครมักกะฮ์ ท่านได้พบกับโรคร้าย และในยุคเจ็ดร้อยปีที่แล้วเนี่ย จะหาอะไรมารักษาครับ ยาก็ไม่มีให้พี่น้องคิด คิดยังไงอะ เวลาเกิดวิกฤตกับตัวเอง คิดถึงอะไรก่อน คิดถึงอะไรก่อนตอบผมสิครับ ถ้าการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้ ในขณะที่อยู่อย่างสุขสบายอัลลอฮ์ไม่ได้อยู่ในจิตสำนึกของเราเลยเนี่ย เวลาอัลลอฮ์ให้เกิดวิกฤตกระทันหันเนี่ยท่านจะคิดถึงอัลลอฮ์ไหมผมประกันเลยว่าเป็นไปไม่ได้ บางคนพอเกิดตกอกตกใจอย่างหนัก พาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย อัลลอฮ์ไปไหนอะ อัลลอฮ์ไปไหนพี่น้องเพราะเราไม่หัดที่จะทำให้หัวใจมาผูกมัดกับอัลลอฮ์เวลาเกิดวิกฤตท่านจะคิดถึงหมอก่อน ทำไมโรงพยาบาลเขาสร้างโรงเนี่ยประมาณ สองสามร้อยล้าน ก็เพราะเขาได้เงินทองจากเราไง เวลาอัลลอฮ์ให้ริสกีเราไม่เคยรักษาโรคด้วยกับการบริจาคเลย มีเงินทองเป็นสิบล้านร้อยล้านยี่สิบล้านมีโปรแกรมในการที่จะเที่ยวอเมริกาเที่ยวอังกฤษเที่ยวยุโรปไม่ห้ามครับพี่น้อง กับการที่เราจะไปเที่ยวแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์คือมักกะฮ์มะดีนะห์เนี่ยอะไรดีกว่า พี่น้องครับทาง New TM ของเราเนี่ยมีทั้งฮัจญ์มีทั้งอุมเราะห์และทรัพย์สมบัติของท่านที่หมดไปกับการไปกับ New TM ไปทำฮัจญ์ไปกับ New TM ไปทำอุมเราะห์เนี่ยเงินส่วนหนึ่งจะแบ่งไว้ให้กับดูแลลูกหลานของเราที่เรียนอยู่ที่ New TM เนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมจะต้องเตือนพี่น้องผมจะต้องตระหนักกับพี่น้องมีเงินเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้านไม่เคยคิดที่จะไปมักกะฮ์ไม่เคยคิดที่จะไปอุมเราะห์เลยนั่นแสดงว่าอัลลอฮ์ให้ท่านอย่างโกรธแล้วไม่ได้ให้อย่างรักให้พี่น้องคิดไปด้วย การที่ท่านจะเป็นบุคคลที่ คิดถึงอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาได้เนี่ยพี่น้องรู้ไหม ท่านจะทำอย่างไรตอบผมสิครับ ท่านจะทำอย่างไร ที่มีเงินพันล้าน มีมรดกเป็นร้อยล้าน ท่านจะทำอย่างไรให้เงินทองเหล่านี้หมดไปในเรื่องราวของอาคิเราะห์ เปิด กุรอานอ่านฟาติฮะห์ก่อน อ่านฟาติฮะห์ก่อน รักษาทั้งโรคภายนอกรักษาทั้งโรคภายใน ท่านอิบนุกอยยิม ท่านอ่านลงในน้ำซัมซัมและท่านก็เป่าและท่านก็ดื่มท่านหายโรคร้ายครับทุกวันนี้เพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยคนเนี่ยพี่น้องครับ ว่าตอนดีๆเนี่ยเขาอยู่กับอัลลอฮ์หรือไม่สังเกตโคตรง่ายเลย ว่าตอนดีๆเนี่ยคนคนนี้อยู่กับอัลลอฮ์ไหมสังเกตตรงไหนสังเกตตอนโดนบาลากระทันหัน เจ็บป่วยกระทันหันเขาคิดถึงอะไรก่อน ผมกล้าประกันว่าคนเหล่านี้จะไม่คิดถึงอัลลอฮ์ก่อนคนที่ตอนดีๆเขาไม่คิดถึงอัลลอฮ์ไม่อยู่กับอัลลอฮ์เวลาเกิดวิกฤตเขาก็จะต้องคิดถึงหมอก่อน ใช่หรือเปล่าพี่น้อง เรียกรถพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยทำไมไม่อ่านอายัดกุรซีก่อนล่ะครับทำไมไม่อ่านฟาติฮะห์ก่อนล่ะครับแล้วก็อ่านแล้วก็เป่าลงไปเลยนั้นจะรักษาโรคเราทุกโรคเลย วะนุนัซซิลุมินัลกุรอานมาฮุวะซิฟาอุนวะเราะห์มะตุลลิลมุมินีน เราประทานอัลกุรอานลงมาไม่ใช่อื่นใดเลยเพื่อจะเป็นการรักษาโรค และให้ความเมตตาต่อชาวโลกคืออัลกุรอานของอัลลอฮ์พออ่านแล้วเนี่ยบางคนเขาทรุด บางคนเขาเป็นลม บางคนเขาเป็นคนดีจนกระทั่งจบชีวิตก็เนื่องจากกุรอานใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เราเอาไปอ่านเปิดงาน เราเอาไปอ่านทำโน่นทำนี่เราเอาไปอ่านให้คนตายในกูโบกุรอานเนี่ยถูกประทานลงมาเป้าหมายเพื่อจะไปอ่านให้คนตายในกูโบเหรอครับพี่น้อง เป้าหมายถูกประทานลงมาเชื่อเพื่อจะเป็นการอ่านเปิดงานเหรอครับพี่น้อง เคยสอนให้ลูกหลานได้อ่านกุรอานบ้างไหม เคยสอนให้ลูกหลานเมื่ออ่านกุรอานแล้วแปลความหมายให้เขาฟังบ้างไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อัลอินซานุบัยนัลฮุดาวัดดอลาละห์มนุษย์ ในระหว่างทางนำกับทางหลงเนี่ย ในระหว่างทางนำกับทางหลงเนี่ยใครเลือก อัลลอฮ์เลือกให้หรือเราเลือกเอง ถามให้พี่น้องคิดไง ไอ้ทางนำกับทางหลงเนี่ยอัลลอฮ์เลือกให้เราหรือว่าเราเลือกเอง พี่น้อง อินนัลลอฮะตะอาลา แท้ที่จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พี่น้องครับ อารอดาลินอินซานิ อัลลอฮ์มีความปรารถนาต่อมนุษย์เนี่ยปรารถนาอะไรครับ อายากูนะมัสอูลันอันนัฟซิฮี ในการที่จะให้มนุษย์เนี่ย เป็นหน้าที่ให้กับตัวเอง อายากูนะมัสอูลันอันนัฟซิฮี จะต้อง ถูกสอบถามในขณะที่มีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ถึงตัวเองที่อัลลอฮ์ให้สมองให้หัวใจให้ลิ้นให้ตาให้หู วะซาอัซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น อายะกูนะฟะลาฮูฮูมุรตบิตันบิซาจิฮีวะกะซะบิฮีอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.